สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะมาต้มแซ่บปลาทูจ้า ต้มแซ่บปลาทูแล้วเตรียมเครื่องก่อนนะคะ ซื้อปลาทูมาแล้ว ปลาทูซื้อมาสามตัวปลาทูสดนะคะ เป็นปลาทูสดจ้าเอามาเตรียมเครื่องต้ม ต้มแซ่บกันเลยนะคะ ต้มแซ่บใส่ ใบกะเพรา ต้มแซ่บใส่ใบกะเพรา ต้มแบบอีสานอีสานนะคะ ต้มแบบบ้านนอกจ้า โอเคเราจะมาหั่นข่าก่อนนะคะ ใส่ข่าเข้าไปก่อน เรามาเตรียมเครื่องที่จะมาต้ม ใส่ข่าเยอะหน่อยนะคะ ข่าประมาณนี้โอเค เตรียมไว้จ้ะ ใส่ข่า ใส่ข่าเยอะหน่อยนะคะข่าประมาณนี้จ้ะ เตรียมข่าแล้วก็ ตะไคร้ตะไคร้เราทุบแล้วนะคะ ตะไคร้ ใส่ตะไคร้ ใส่ตะไคร้ไปสองต้น ปลาปลาทูสามตัว ตะไคร้สองต้น ตามด้วยใบมะกรูด ฉีกใบมะกรูดก่อนนะคะ ใบมะกรูด ต้มแบบบ้านนอกบ้านเรานะคะ ต้มแบบบ้านนอกจ้า ใส่ใบกะเพรา นึกอยากจะกินวันนี้ นึกอยากจะกินต้มแซ่บ ต้มแซ่บปลาทูสด ตอนนี้ เริ่มมีปลาทูขายแล้วนะคะ ส่วนมากแล้วไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ ปลาทูไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ปีหนึ่งก็จะมีครั้งเดียวนะคะปลาทูนะคะ อ่า ใบมะกรูด ตามด้วย หอมแดงทุบเนี่ยทุบแล้วนะคะ ใส่หอมแดงเข้าไป เราจะใส่หอมแดงด้วย หอมแดง ใส่หอมแดงด้วย หอมแดง พริกก็เตรียมไว้แล้วใส่ใส่อ่า มะขามเปียกเข้าไปด้วย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง มีพริกขี้หนูไว้ใส่ เอาไว้ใส่ตอนสุดท้ายนะคะ พริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูใส่ตอนสุดท้ายจ้า แล้วก็จะมีใบกะเพรา มีใบกะเพรานะคะ เราก็จะใส่ มะขามเปียกเข้าไปด้วยนะคะ ใส่มะขามเปียกจ้ะ มะขามเปียก ใส่มะขามเปียกไปด้วย ถ้าไม่พอเปรี้ยวก็ใส่น้ำมะนาว ต้องเติมน้ำมะนาวนะคะ ต้องใส่น้ำมะนาวไปด้วยจ้า มันถึงจะอร่อยนะคะ มะขามเปียกประมาณนี้ ใส่ประมาณนี้นะจ๊ะ มะขามเปียกนิดนึง ไม่ใส่เยอะจ้า ไม่ใส่เยอะนะคะ โอเคจ้าเรามาล้างปลากันเลยนะคะ ล้างปลากันเลยจ้า ล้างปลานะคะซื้อปลามา ปลาทู ปลาทูสวยงามมากปลาทูสดนะคะไปซื้อจากตลาดมาปลาทูสด ล้างน้ำให้สะอาดก่อน ปลาทูสด ซื้อมาสามตัว ปลาทูสดนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดท้องก็ควักไส้ออก ล้างให้สะอาดจ้า โอเคล้างสะอาดแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเตรียมต้มกันเลยจ้า ต้มง่ายๆนะคะ สไตล์บ้านๆ ต้มง่ายๆสไตล์บ้านๆจ้า ขออนุญาตล้างมือก่อนนะคะ โอเคเราไปเตรียมต้มกันเลยจ้า โอเคจ้าเราเตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ เปิดไฟ เราจะใส่เครื่อง เครื่องต้มยำก่อนนะคะเราจะใส่ตะไคร้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป ต้มให้มันเดือดซะก่อน โอเค ใส่มะขามเข้าไปด้วยจะใส่มะขามนิดนึง อ่าจากนั้นเราก็มาใส่เกลือ ใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อน จะได้ไม่ไม่ต้องเปลืองน้ำน้ำปลานะคะใส่เกลือหนึ่งช้อน ต้มก่อนนะคะต้มให้เดือดก่อนจ้า ต้มให้เดือดก่อนนะคะ ต้มแซ่บปลาทู โอเคจ้าน้ำเดือดแล้วนะคะเราจะใส่ปลาทูลงไปจ้า ใส่แล้วไม่คนนะคะอย่าไปคนนะคะ ใส่ปลาทูลงไป ต้มประมาณสักสิบนาที มาจ้าปลาทูของเราก็ <coughs> ต้มสุกแล้วนะคะเราจะมาปรุงรสจ้ะ โอเคชิมดูก่อนก่อนอื่นต้องชิมดูก่อนนะคะเพราะว่าใส่เกลือไปแล้ว อืม เปรี้ยวมีความเปรี้ยวของมะขามแต่ไม่เปรี้ยวพอดีนะคะ ใส่น้ำปลาเข้าไปจ้ะ ใส่น้ำปลา <coughs> เบาไฟลงก่อนนะคะ เบาไฟลงนิดนึงใส่น้ำปลาไปแล้วก็ชิมดูก่อนนะคะว่าเค็มพอหรือเปล่า อืมเค็มพอแล้วโอเคมีความเปรี้ยวแต่ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะคะเราจะเพิ่มน้ำมะนาวเข้าไปจ้ะ เพิ่มน้ำมะนาวเข้าไปนะคะ เพิ่มน้ำมะนาวเข้าไป เวลากินก็มันจะออกเปรี้ยวๆนะคะเปรี้ยวๆเผ็ดๆเค็มเค็มพอดีนะคะ โอเค กินให้มันออกรสเปรี้ยวๆหน่อยๆมันจะอร่อยนะคะ เดี๋ยวชิมดูก่อน เอาเปรี้ยวอีกนิดนึงเอาเค็มอีกนิดนึง เปรี้ยวอีกสัก ประมาณนี้เอาเติม น้ำปลาอีกช้อนหนึ่ง โอเคประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่พริกเข้าไปใส่พริกเข้าไปก็รสชาติก็จะเปลี่ยนแล้วนะคะ ใส่พริกเข้าไป ปลาของเราก็สุกพอดีนะคะต้มสิบนาทีแค่นั้นเองจ้ะ ชิมดูก่อนนะคะ อืมอร่อยแล้วโอเค โอเคจากนั้นเราก็ใส่ใบกะเพรา ใส่ใบกะเพราเข้าไปนะคะ โอเคใส่ใบกะเพราเข้าไป ใส่ใบกะเพราเข้าไปรสชาติก็จะเปลี่ยนแล้วนะคะ ใส่ใบกะเพราเข้าไป เดี๋ยวเรามาชิมกันอีกทีจ้า ใส่กะเพราอีกนิดนึงโอเค ต้มอีกประมาณสักหนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันจ้ะ ประมาณนี้แหละ โอเคแล้ว ชิมดูก่อน อืม อร่อยมาก อร่อย อืม แซ่บแซ่บ ปิดไฟได้เลยจ้า สดโล่งคอเลยนะคะ สดร้อนๆจ้ะสดร้อนๆนะคะ ตักปลาทูให้ดูนะคะปลาทูของเราก็สุกพอดีนะคะปลาทูนะคะ นี่จ้ะ ต้มแซ่บปลาทูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จ้า โอเค ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า